ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักกับคุณชินนัยมีชัยครับ
สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานนายอับดุลมะยีดตะบูนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียกรุงแอลเจีย ในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแอลจีเรียมีความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยรู้สึกชื่นชมยินดียิ่งในความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียกับประเทศไทย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและการสนับสนุนซึ่งกันและกันเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อขยายขอบเขตความร่วมมือในด้านการค้าการลงทุนรวมถึงด้านพลังงานและการท่องเที่ยวให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐา